ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขทุกคน ก็ มาพอกันนะครับ กับแต้มรวม2ตัวล่างเนาะ แต้มรวม2ตัวล่างเป็นสูตรเก่านะครับแต่อันนี้ผมมาเขียนใหม่ อันเก่ากระดาษผมหายไปใส่บุมันหลายผมหาบ่เห็นนะครับ <laughs> อ๋อเห็นอยู่ นี่นะครับแต้มรวม2ตัวล่าง เป็นสูตรเก่ามันสุดหน้ากระดาษนะ สุด หน้ากระดาษ นะผมก็เลยเอามาเขียนให้ใหม่ สำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับ ก็ คุยกันสบายๆเนาะบ่ต้องไปซีเรียสนะครับบ่ต้องไปจริงจังขึงขังเอียงกับมันมากมาย นะครับลงมือละคลิปลงแบบสบายๆนะครับใจเย็นๆเลขนะครับ ก็ สูตรนะครับแต้มรวม2ตัวล่างเอานี่ก็ หลัก10ครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3ซื่อๆนี่ นะ ครั้งที่1ครั้งที่3เป็นแบบใดกับพี่น้องกับนี่ละ <coughs> เบิ่งเอาตามเก่านะครับ ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4บ่มีบ่เกี่ยวผมก็บอกเอามานะ10ครั้งที่1หลัก10ครั้งที่3หลักหน่วยครั้งที่3 10ครั้งที่1 10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่3 10ครั้งที่1 10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่3นะครับบวกกันจังซี่ อ่ะมันเป็นสูตรเก่า นั่นแหละที่เขาใส่มานะครับมันมีสมิผิดดูงวดหนึ่งก็คืองวดออก15นะ ทางเบิดมันก็หลายงวดอยู่นะครับ เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12งวด นะมาผิดงวดที่12นะครับ มาเดี๋ยวสิมาเฮ็ดไปพร้อมกันนะครับ หลังจากออก15งวดที่ออก15งวดที่13เนาะ งวดที่ออก15นี่ผิดไปแล้วหลัก10ก็คือ5นะครับ ได้5บวก7บวก8เท่ากับ7กับ5เป็น2 2 8เท่ากับ10เป็น0นะครับ0 2 4 6 8งวดต่อไปออก97 97ก็คือ6แต้มนะครับเดี๋ยวจัง นั่น สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ที่หัดคิดหัดคำนวณนะครับ เราไปลองเฮ็ดเบิ่ง นะ เข้า6แต้มนะครับ ต่อไปเป็นงวดที่14งวดที่14หลัก10ครั้งที่1ก็คือ0ตัวนี้นะครับ10หลัก10ครั้งที่1คือ0 0บวก8บวก2ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับ1 2 3 4 0บวก8บวก2นะครับ เท่ากับ0 2 4 6 8ได้ตัวเก้านะครับ ออก39นะครับ39เข้าที่2แต้ม งวดที่15งวดที่15ก็เอางวด <coughs> ออก603นะครับกับ6บวก5บวก7 6บวก5บวก7นะครับตำแหน่งเก่าของมันนี่แหละ ถ้าผู้ใดบ่รู้จัก1 2 3ก็ไปซื้อใบตรวจสีเขียวๆสิแหละ ก็เอา3ตัวจ้อๆนี่แหละบวกกันนะครับ เอา3ตัวมันนี่6บวก5บวก7งวดที่15 6บวก5บวก7เท่ากับเท่าไรนี่6บวก5เป็น11 11บวก7เท่ากับ8 0 2 4 6เป็นแต้มคู่ งวดว่าหันออก73นะครับ เจ็บใจอยู่73นี่ซื้อ37บ่ได้กลับ นั่นแหละอาจารย์เก่งหลายตายจ้อย <laughs> ตายยืนเป็นนักจีนล้น เข้าที่0แต้มนะครับเข้าที่0แต้ม ต่อไปเป็นงวดที่16ก็คืองวดปัจจุบันนะครับ เป็นสูตรไส้จริงนะครับพี่น้องที่ติดตามอยู่ก่อนเพิ่นสิฮู้ดี แต่ว่าไอ้พี่น้องที่เขามาใหม่กะเบิ่งไปนะครับใจเย็นๆมาเบิ่งห้องผมบ่ได้อธิบายเอาเป็นเอาตายปานนั้น อันนี้ใบตรวจบ่ทันได้ซื้อมาเด้ออันนี้จดไว้นะครับครั้งที่1คือเลข9บวก5บวก1นะครับ10ครั้งที่1 10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่3ได้9บวก5บวก1นะครับ9บวก5บวก1เท่ากับ5 7 9 1 3เป็นแต้มขี้นะครับงวดวันที่16เป็นแต้ม แต้มขี้นะ แต้มขี้5 7 9 1 3เบิ่งว่ามันสิเดินต่อได้บ่นะครับทั้งหมดก็16ผิด1นะครับ นี่พี่น้องที่อยู่ก่อนก็สิฮู้ดีมันเก่าเรากระดาษผมมันขาดนะมันเป็นสมุดเป็นเล่มแล้วมันขาด นะครับ ก็เอาตามนี้ เห็นบ่มันสิผิดอยู่ที่งวดที่ออก15นะครับ งวดที่ออก15ผิดไป นี่ นะผมยกมาใหม่ หลังจากนั้นมันก็กลับมาเดินต่อนะครับเบิ่งวันนี้ว่ามันสิผ่านได้บ่นะครับไอ้สลับแต้มล่างเท่านี้ แต้มล่างแต้มล่างแต้มล่าง เด่นผมก็ลงให้ไปแล้วเนาะเป็นล่างก็ได้ เด่นล่างมาครบล่างอีหยังก็ได้ อันนี้เป็นแต้มเด้อแต้ม5 7 9 3 1อันนี้เป็นมาครบล่างนะครับ มาครบเด่นล่างหรือว่ามาครบล่างนะ ที่มันเคยออกนะครับ ซึ่งวันนี้มันเป็นเลขคู่เด้เลขคู่มันไป วัดว่างหันมันก็เข่านะครับ37นี่ก็ได้7337ผมก็ลงให้เบิ่งนะครับ วันนี้80246ทีนี้มันมาขัดกับแต้มนะครับ บ่อันใดอันนึงล่ะจะผิด เพราะว่าแต้มเฮ็ดจังใดมันก็บ่ได้แต้มคู่ นะ แต้มมันเป็นแต้มคี่แล้วเอาเลขคู่บวกกันอย่างใดมันก็บ่ได้เป็นเลขคี่ นะ หรืออาจจะมาแค่ตัวเดียวนะตัวเดียวก็เคยมาเด้อ อย่าว่าจะมาครบล่างเห็นไหม เป็นเลขคู่นะครับสังเกตเบิ่งเป็นเลขคู่ออก38นะเข้าที่8ตัวเดียว นะออก40เข้าออก64เข้าเป็นเลขคี่เบิดผิดก็มีนะครับ ตัวนี้ เข้าที่เลข7ตัวเดียวนะเข้าตัวเดียวก็มีนะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นนะ8 0 2 4 6ก็คือเป็นเด่นนั่นแหละ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเด่นอีกคือกัน อันนี้ผมหาใบนี้บ่เห็นอันนี้ของอันนี้ผมลงให้เบิ่งงวดที่แล้วนะครับ มันออก7เป็นเด่นนะครับตัวนี้เป็นเด่นล่างนะ เด่นล่าง สูตรมันกับ10บนบวกหลัก10ครั้งที่3ใส่2ตำแหน่งบวกกันนะครับเดินให้มันได้4จังหวะ นะมันกะ นี่แหละเข้าที่เลข7นะครับงวดเมื่อกี้นี่ ออก73เข้าที่เลข7นะก็ใบเดียวกันนั่นแหละแต่ผมหาบ่เห็นผมเลยเขียนขึ้นมาให้ไหม งวดที่18นะครับคืองวดนี้3บวก5นะ10บนบวกหลัก10ครั้งที่3 10บนก็คือเลข3บวกหลัก10ครั้งที่3ก็คือ5นะครับ3บวก5เป็น8 8 8 9 0 1นะทั้งหมดก็18งวดนะตัวนี้ก็ได้บ่ผิดนะครับ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ10บนบวก10ครั้งที่3นี่ลองเฮ็ดเบิ่ง นะ8 9 0 1นี่แหละเป็นตัวเด่นนะครับ เป็นตัวเด่น บัดที่นี่18งวดมันยังบ่หลุด เท่ากับ8 <coughs> นะ8อะไรได้5 8อะไรได้7 8อะไรได้9 8อะไรได้1 8อะไรได้3นะเพราะว่าเอาเลขเด่นไปจับนะครับจับกับแต้ม มันหลายตัวพอสมควร นะ เดี๋ยวจะหาวิธีตัดวิธีขาดพี่น้องไปจับเบิ่งก่อนก็ได้นี่ทั้งหมดมันก็โอ้20ตัวผู้เด่นนี่เบิ่งส่ง <laughs> 9 9อะไรได้5 9 4 9อะไรได้7 9 8 9อะไรได้9ก็90นะ9อะไรได้1 92นะครับ92 9อะไรได้3ก็คือ94นะเรียงประมาณนี้ สรุปแล้วก็บ่ได้ตัวเลขดอกยังบ่ทันให้ <coughs> หวงไว้หาสิแตกหยังผู้ละคนเพิ่นก็สิว่า <coughs> บ่ได้หวงครับแต่ว่าบ่อยากลงให้พี่น้องปวดหัวนะ ค่อยๆเบิ่งไปใจเย็นๆนะครับ ก็เอาแต้มมาให้พี่น้องที่เขามาใหม่เบิ่งซื่อๆนะบ่ต้องไปเอาเป็นเอาตายกับมันอิหยังมากมายดอกเลขลงหลายก็ปวดหัวเนาะ ลงมือละคลิปนี่ก็โอเคแล้วแต่ถามว่าการคิดการคำนวณผมคิดผมคำนวณนะครับแต่บ่ทันได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ อันนี้ผมดวนไปไอ้ฮอด3ตัวบนแล้ว แต้มรวม3ตัวบนสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3ผมคิดไว้เบิดแล้วเดี๋ยวจังสินำเสนอนะครับ เดี๋ยวจะโบ้ย <laughs> เพิ่นว่าคือได้นำเสนอเพิ่นว่า เดี๋ยวจะมาให้เบิ่ง มัน นะ เดี๋ยวแถม นะครับแถม ถ้าผู้ใดบ่เบิ่งก็เสียใจน้ำเด้อ <coughs> เดี๋ยว เอากระดาษก่อน กระดาษแผ่นน้อย ไปใส่ล่ะ หาเฮ็ดเราก็หาบ่เห็นอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง มันนี่แหละมันหมุนอีปุ้ยรถคันได้เฮ็ดอ่ะ <laughs> อันนี้นะ ผู้ลางคนก็มักผู้ลางคนก็บ่มักเด้อจัดให้เลยนะครับจัดให้ ใจบุ ปากกาก็ได้บาดนี่นั่งอยู่ผู้เดียวก็เสียผู้เดียวเด้ โอเคนะครับ เบิ่งเอาเด้อ คันผู้ใดเห็นอันนี้ก็ผู้ติดตามอยู่ก่อนก็สิฮู้ดีนะครับ0 1 2โอเคนะครับเห็นเบิดอยู่แล้วว่า ผู้ใดที่ติดตามอยู่ก่อนก็สิฮู้นะครับอันนี้เลขเด่นผมเด้นี่ เด่นหลักหน่วยเด่นหลักสิบนะครับ เลขเด่นนะมันก็เด่นเบิดแล้วผู้เอาบ่เพื่อนผู้บ่มักดับว่า แต่ผมสิ <coughs> เด่นหลายติขีดทิมรถผม เด่นหลายผมสิขีดทิม 8กับ9ก็ติดเลขเด่นเด้เมื่อกี้นี่ <coughs> อันนี้ก็เด่นคือกันเด่นหลักหน่วยนี่ก็ได้เด่นหลายติ เด่นหลายผมสิตัดทิม เอาเด่นเด่นนี่แหละเอาทิมมา <laughs> นะครับ นี่ เด่นตีหือหือหือ เด่นคักตีหือ เด่นอีกแล้ว นะครับ อันนี้เป็นเด่นของผม ผมให้เด่นแค่2ตัวครับพ่อนะครับเบิ่งว่ามันสิโอเคบ่นะครับงวดนี้ ซึ่งมันก็ขัดกับ อย่างหลายๆอย่างนะ หลายๆอย่างแต่มันก็เข้ากับแต้มนะครับเข้าที่มันเข้ากับแต้มที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่นะครับ ก็คือแต้ม9นะ แต้ม9แต่อาจจะบ่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ เลขแค่2หางนี่พี่น้องซื้อติดไว้นะครับนี้เลขดัง นะเป็นชุดนี้เลขดังว่าง่ายๆนะครับถ้าเกิดมันเอาอยู่อีหลีก็แค่2หาง นะแต่ยังไม่ได้สรุปนะแต่ชุดสรุปมี2ตัวนี่แหละแน่นอนเพื่อลอตเตอรี่มาขายให้พี่น้องโดดคูบไว้นะครับ <laughs> โดดคูบไว้ อันนี้เป็นชุดนี้เลขดังเนี่ย มันก็เข้า พูดถึงนะ ตัวนี้ มันก็อยู่กับ มาครบล่าง นะ แต่8เคยมาตัวเดียวก็มีอันนี้ก็2ก็ติดอยู่ในนี่นะครับ2นี่ แต่อันนี้เพิ่นมาแต่ทางใดบุนี่7นี่ กระสร้างนะครับ ให้พี่น้องเอาไปสำนั่น <coughs> แล้วก็แต้มถ้าเกิดว่าเข้าแต้มก็มันก็เป็น9แต้มเนาะแต้มที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ นี่นะครับ เขาที่9แต้มเบิ่งว่าสิมาได้บ่นะ ติดไว้เล่นๆนะครับพี่น้องอย่าไปซีเรียสกับมันอะไรมากมาย นะใจเย็นๆของผมนี่ จะ เริ่มปล่อยให้คือกันนะยังใดก็ลองรอสรุปอีกทีนึงนะครับ เอาไปเบิ่งไปพิจารณาเล่นๆอาจารย์7ติดดับเด้อตัวนั้นอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับคอมเมนต์มาบอกกันเนาะ เอาสักนี้นะครับ เบิ่งว่าสิเป็นออกมาเป็นจังใด นะ แล้วก็ อะไรล่ะ อ๋ออันนี้ <coughs> ให้เบิ่งนี่เบิ่งแค่เดียวเด้เบิ่งหลายอันเด้ ปื๊ด เฮาก็เอาตัวนี้มาเทียบนำนะครับ กู้ชุดบนล่างเฮาเนี่ยเอามาเทียบนำนะ มันอยู่ตัวนี้มันก็ติดอยู่ขีดตัวนี้นำ ตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ เมื่อกี้มันออกอยู่พี่เด้ออกเดี๋ยวมันออกตัวกลับนะ สูตรเก่าเฮานั่นละสูตรเคยลงให้เบิ่งอ่ะละ นี่มันออกตัวกลับนะครับ ผมก็เน้นให้แต่37ซึ่งมันออกอยู่หัว ไอ้งวดนี้มันอาจจะถีบลงมาท้ายก็ได้นะครับเพราะว่า ตัดแล้วนะตัดแล้วมันมาอยู่พี่ไหม ก็บ่แน่นอนนะครับยังไม่มีอะไรแน่นอนนะแต่ว่ารอสรุปถ้าเกิดบ่พูดถึงว่าถ้าเกิดเห็นลอตเตอรี่มากกะ โดดคุบไว้แน่ก็ดีตัวนี้2ตัวนี้โดดคุบไว้ก่อนนะครับแต่ผู้ลางคนก็มักตัวนี้พี่ละว่าผมอ่านในคอมเมนต์ นะครับ59ผมว่า59 59มันก็4แต้มนะ4แต้มเดี๋ยวผมเบิ่งแต้มอีกจัก สองอัน3อันก่อนว่าแต้มมันสิซ้นกันตัวใดหลายที่สุดนะครับแต้มก็เฮ็ดไว้หลายหลายแบบอยู่แต่ว่า ก็บ่ทันได้เอามาลงนะ ว่าท่านเอามาลงให้พี่น้องเบิ่ง บนคือกัน นะบ่แม่นว่าผมบ่คำนวณแต่ว่าผมบ่ ได้เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับแต้มรวม2ตัวบนพุ่นนะ นี่ก็แต้มรวม2ตัวบน แต้มรวม2ตัวบนนะเดี๋ยวจังว่ากันเดี๋ยวผมสิลงให้อยู่ แต้มมันก็มีหลายแต้มอยู่ดอก เบิ่งก่อนว่าแต้มอันใดมันสิซ้นกันหลายนะ แต้มก็ได้ แต้มหลักๆมันก็1 3 5 7 9เนาะ แต้มหลักๆมันแต้มขี้เฮานะ แต้มที่เฮ็ดให้เบิ่งตะกี้นี่ก็ได้ มันเป็นแต้มขี้นะ แล้วก็ มีหลายมี3สูตรนะครับแต้มมันนี่3สูตร4สูตรผมเบิ่งก่อนว่ามันสิซ้นกันตัวใดหลายแล้วผมก็สิ มาตัดให้นะครับ แต่ที่แน่ๆผมมาแต้ม9นะ แต้ม3แต้ม4แต้ม8นะถ้าเกิดว่าเป็นแต้มคู่เพราะว่า สูตรแต้มนี่ สูตรหนึ่งมันได้คี่สูตรหนึ่งมันได้คู่นะสูตรหนึ่ง ถ้าเป็นเลขคู่นี่ก็เป็น4กับ8ทันทีนะครับถ้าเป็นคี่นี่ จะไม่เกิน3กับ9นะหรือว่า2อาจกลายเป็น2 1นะเพราะว่ามัน3แต้ม เดี๋ยวจะคุยกันนะครับที่แน่ๆเอาตัวนี้ไปก่อน นะ2กับ7นี่เด่นไว้ก่อนหรือว่าเอาคู่มันเลยก็ได้หรือว่า7อาจจะเป็น7 1เพราะว่ามัน8แต้มนะครับหรือว่า2อาจจะเป็น2 3อาจจะเป็น2 1เพราะว่ามันเป็น3แต้มนะ เบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันสีมากับตัวใดได้นะอาจจะเป็น2 1 3แต้มนะอาจ2 7 9แต้ม หรือว่า2 2เป็น4แต้ม2 6เป็น8แต้ม นะเดี๋ยวจังว่ากันแต่ที่แน่ๆเอา2ตัวนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจังใดผมสิมาสรุปให้ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ นะเดี๋ยวจังเจอกันเดี๋ยวว่าสิเอายังมาลงให้เบิ่งนะครับ สวัสดีครับ